ถามนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมคนออกมาพูดกันเยอะเลยนะคะว่า รวยจากการทำออนไลน์ ออนไลน์ทำให้คนรวยจริงเหรอ แล้วเขาทำกันยังไง มีมาบอกคุณค่ะ อันดับแรกนะคะ คนที่เขารวยจากการทำออนไลน์ เขาไม่ได้สำเร็จณวันนี้มะรืนหรือพรุ่งนี้ออกมาทำแล้วสำเร็จนะคะ ต้องดูภูมิหลังเขานะคะ บางคน 10 ปี 3 ปี 2 ปี 5 ปี 1 ปี บางคนก็ 3 เดือนค่ะ แต่ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ <laughs> คุณเองก็เริ่มต้นได้ค่ะ ผู้จัดเองก็เริ่มต้นเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มต้นไปด้วยกันนะคะ ใครจะไม่อยากรวยเนาะ ทุกคนอยากรวยหมด เพราะว่าเงินไม่ใช่พระเจ้านะคะ แต่ว่าเงินเป็นบิดาของพระเจ้า สามารถเสกทุกอย่างได้ค่ะ มีเงินที่ไหนมีความสุขอยู่ที่นั่นนะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะในปัจจุบันนะคะ เพราะทุกคนต้องใช้นะคะ ใช้อยู่ใช้ดำรงชีพนะคะ ด้วยการมีเงินนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อจะได้เงินนะคะ หลายคนคิดแบบนี้นะคะ แล้วทำยังไงจะให้ประสบความสำเร็จ อันดับแรกนะคะ คุณทำคลิปบ่อยๆนะคะ บางคนอาจจะแย้งในใจนะคะว่า เอ๊ะ ไม่ชอบพูด ไม่อยากทำคลิป ถ้าคุณไม่อยากทำคลิปมันก็จะมีเทคนิคที่ไม่ต้องทำคลิปก็ได้นะคะ คุณอาจจะเก่งตัดต่อหรือว่าเล่าเรื่อง เขียนพิมพ์ หรือว่าทำสตอรี่ ไม่ต้องออกมาพูดนะคะ แต่บางคนที่ชอบพูดเพื่อจะให้มันเสร็จๆ <laughs> ตัดต่อภาพให้มันสวย แล้วก็เติมเนื้อหา แล้วก็ให้มันนำเสนอได้ การออกมาพูดหรือมานำเสนอมาแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มีความสุขให้กับคนฟังคนชม แล้วก็มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น engagement นะคะ ในการสนทนาทุกๆวันทุกๆคลิป จะทำให้เขาติดตามคุณนะคะ แรกๆเขาอาจจะไม่ชอบหรือไม่อยากจะดู แต่เห็นบ่อยๆ มันจำเป็นต้องดู จำเป็นต้องเสพนะคะ เพราะว่ามันกดเลื่อนไม่ทันนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ก็มีเคล็ดลับแบบนี้แหละค่ะ ออกมาบ่อยๆ คนเห็นบ่อยๆ เขาก็เริ่มจำคุณได้ เวลาที่ออกมาอย่าลืมบอกชื่อด้วยนะคะ บอกชื่อ เวลาที่คุณไปไหนคุณก็ทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ตัดต่อไว้นะคะ แล้วก็ปล่อยเป็นช่วงๆ ปล่อยทุกช่องทางของสื่อที่คุณมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะ อะไร Instagram TikTok นะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆที่คุณได้เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ คุณก็นำเสนอไปเลยนะคะ เวลาที่คุณทำคลิปหนึ่งคลิป คุณแชร์เยอะๆ แชร์บ่อยๆ คนเห็นคุณเยอะๆ เขาเริ่มจะติดคุณค่ะ แล้วก็ทำภาพให้น่าสนใจ หัวเรื่องให้มันน่าสนใจ และอีกอย่างบางคนนะคะ ขี้เกียจเล่าเรื่อง เราก็อาจจะไปหาสถานที่ที่มันน่าสนใจนะคะ นอกสถานที่บ้าง ไปทะเล ไปกินกาแฟ เช็คอินร้านสวยๆหรูๆ หรือไม่ก็ทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็ได้ค่ะ มันก็สามารถดังได้ เมื่อคุณดังอะไรก็ตามมาค่ะ ไม่ว่าคุณจะขายอะไร คุณจะหยิบจับอะไรเป็นเงินได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าคนที่ดูแล้วก็ติดตามคุณอยู่นะคะ ก็คือแฟนพันธุ์แท้ของคุณ ในส่วนที่เขาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ ถ้าหากว่าเขาเริ่มรู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ มีการปฏิสัมพันธ์กันในโซเชียลแล้วนะคะ เขาก็เริ่มเชื่อใจคุณ เวลาที่คุณออกมาทำนู่นทำนี่ เขาก็อยากจะสนับสนุนคุณ นั่นแหละค่ะ เป็นที่มาของการที่เงินไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณ แล้วก็เป็นคำตอบที่บอกว่าทำออนไลน์แล้วรวย คือแบบนี้แหละค่ะ อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้มาบอกกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมีสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง จากครูวันนี้ สวัสดีค่ะ